ช่างแม่งเจ็บก็เจ็บว่าล้มก็ล้มเพราะตอนที่สองพี่ถ่วงเยอะไปพี่ตีไม่ได้เลย
ทำไมน้องเจ็บเหรอ
ตะคริวมันขึ้น
อ๋อใช่
ตะคริวมันขึ้นมาสองรอบแล้วสามรอบแล้ว
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็แบบ
ไลฟ์ยังไลฟ์แล้วใช่ไหม
เดินกระโยกกระเยกอยู่
โอ้โหแต่ผู้หญิงเขาเล่นดี
ก็วนมาเรื่อย
พี่กันแบบตั้งแบบ
เตียงด้วย
ใช่ใช่
คุมเกม
ใช่คุมได้
ตอนแรกอยาก
อย่าให้มันหลุดก็พอ แต่เนี้ยแต่พี่ผู้หญิงกับผู้หญิงเขาเล่นดี
ล่มด้วย
รวมรายการไปแล้วเหรอ
ส่งกลับบ้านไปแล้ว
เนี่ย
เดี๋ยว
โห
เสือแดงอะนะ
ดึกแล้วไงก็รีบส่งเขากลับ
เสือแดงอะนะ
นี่พูดได้อ่ะ
โคตรโหดอ่ะ
เออแต่ดูเดือดมากแต่เขาทุบทุบเต้นมากนะ
ตุ้มตั้มกันหมดอะไม่มีบางกันละไม่ใช่
จริงไม่มีการวางเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
แลกหมัดกันอะ
อ๋อไม่มีอะไรจะเสีย
มวยไม่มีเทคนิคครับใช้แรง
ใช้แรงสู้อย่างเดียว
ไม่มีสมองกันเลยเราทุบอย่างเดียว
เราใส่ความรุนแรงเอา <laughs> ใช้ความรุนแรงเข้าสู้ เสียงพี่บุ๊คแปลกๆเนาะ หรือว่าลำโพงตรงนี้มันไม่มีหรอ ไม่มีใช่ไหม
นี่เงียนเหรอช่วง
<laughs>
ว้าย
ออก
แล้วจะโดนอีกโอ้ย
<laughs> ไม้หายแต่ได้แต้มครับ
นั่นน่ะสิไม้หายจะได้แต้มเฉยงงมาก
ไม่ยาก
พี่นานเมื่อกี้ใครชนะเสื้อดำ น่าจะตีกันสนุกเลย
ธันวามีแข่งไหมพรุ่งนี้
ดักหน้า
แล้วจะลงเราไม่ลงไม่ใช่เหรอ ธันวา เราจะลงโรงเรียนแล้วแต่สมัครไปแล้วแต่ไม่ลง
ทำไม
ฮะโอเคกะ
โจ๊กเนี่ยอันนี้คือโจ๊ก
เฮ้ยโจ๊กสมัครจริง
เออ
เออบอกว่าจะได้เปิดตัวได้กี่
เดี๋ยวผ่านเอฟรถเป็นอ่านผ่านเอสผ่านเอฟรถไปก่อนนะ
ลงเอ็นเลย
ใจเย็น น้องมันจะเร็วขึ้นขึ้นเร็วเกินไป ขึ้นสูงแล้วลงต่ำไม่ได้นะทีเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ปกติก็แข่งอยู่แล้วไง แข่ง แบบนี้อยู่แล้วไง ของสมาคมอ่ะเขาเรียกอะไรนะ แบบสมาคมอ่ะ ที่เราไปแข่งเขาเรียกแบบอะไรเขาเรียกแบบเนี้ยแต่ที่เราไปแข่ง มันไม่เปิดเปิด
ว้ายตายแล้วได้อยู่
เหนียวจัด
ได้อยู่ พอได้อยู่ ได้อยู่พ่อ
อยากให้พ่อได้มง
ตายแล้ว
โอ้ย
ต้องเก๊กก็เก๊กกันดีว่ะ
เออ แต่ก็
ได้เซตป่ะ
มันเกมแรก
ได้เซตป่ะได้
น่าจะได้นะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
คอมมันเอาอยู่
โอ้เกือบไปแล้ว ทำบุญมาเยอะแหละ
อาตมาพาลุยอ่ะ
อาตมาพาลุยอ่ะ
พ่อก็เพิ่งกรรมฐานมาเมื่อเช้า
พ่อต้องพึ่งผ้าเหลืองถึงจะได้ถ้วย
นะ พ่อพ่อเพิ่งเข้ากรรมฐานมาเมื่อเช้า
เหมือนพ่อไปทำกรรมฐานมา
นะ
ไปทำมาเมื่อเช้านี้
แล้ว
โอ้นิ่งกรึบเลยวะ
แล้ว
สายนิ่งบุญบารมีเสริมกันนะ
แล้วเมื่อวานเมื่อวานก่อนก็ไปทำบุญที่วัดมาอีก
อ๋อ
เล่นสายบุญเลย
สายบุญแล้วเนี่ยสายบุญนี่
ตรงรุ่นอ่ะ ของแม่อาตมา
อาตมา อันนี้ก็นักบวชไง ชื่อเป็นอะไรนะคอมเป็นอะไรนะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่โม
นิดอ่ะ
น้องอะไรนะน้องสอบอะไรอ่ะ เกี่ยวกับพระอ่ะ อืมหนักแน่น ต้องฝนใส่รองเท้าใครมาไม่รู้เลย <laughs> ก็จะตามหารองเท้าที่บอก
เนี่ย
เออพ่อ
ดูเขา
เออ คมไปคมอยู่เออ
ชัวร์ชัวร์ครับคนนี้
แล้วพ่อแต่ดีเล่นดีอะวันนี้วันนี้พ่อเล่นดีอ่ะ
พ่อแต่ดี
ไม่แล้วมันคมมันคุมแน่นด้วย
เออ วันนี้พ่อวิ่งเยอะด้วยนะตีกับพี่น้ำก็วิ่งเยอะกว่าครับครั้งทุกครั้ง
นี่
เนี่ยโอ้ยกำลังจะชมแล้วเนี่ย
ยาก
เข้ามือ
เออ
ต้องแตะ
ต้องหยอด
ครับไปแทงเพื่อนโดนเลย มันจะได้คิด ครับ ครับสิ
ไม่น่ายากไม่น่ายาก
แต่เหมือนคู่ที่เราจะเจออ่ะไม่ไม่ใช่สายตบนะ
โอ้ยนิดเดียวอย่าเสียเน็ตก็พอ
ใช่ไหม
ไม่ว่าง ตบตบ
ตบอยู่เหรอ
ตบแต่ไม่หนัก
ไม่หนักเท่าคู่ที่เราเจอใช่ไหม
ไม่หนักเท่าคู่นั้นตบหนักนะเธอแดง
เพราะว่า
โอ้ย
เพราะว่าถ้า ถ้า ถ้าตบไม่หนักอ่ะเอาเรายากอยู่ เออ
ต้านลูกตบไปให้ได้เดี๋ยวหาจังหวะที่นันบีบเกมให้วงได้ตบ
เออ
วงน่าจะเมื่อกี้ใช้แรงหมดตบอย่างเดียว
เขาเริ่มเขาเริ่มเปลี่ยนเกมแล้วนะ
หมดไหม
ไม่หมดได้นอนแล้วมีแรงตบอีกกลางคืนละ เมื่อเช้าไม่ได้เลย
เมื่อกี้ก็มีเสียวเหมือนกันแต่ว่าดีว่าเซตสามนำห่าง
เซตสามเรานำห่าง
เออ
ไปพ่อค่ะ สวยมาก
กำก็กำกึ่งอยู่นะออกไหมเมื่อกี้
อืมแย่ละ
กำกึ่งอยู่นะ
มันแย่ละ
ปล่อยมันอาจจะโดนครึ่งนึงโดนเส้นอ่ะ
เออ
เป็นเล่
ใช่จะไปเครียดทำไมนี่ พ่อไม่เหลือเอาอยู่อยู่ พ่อเหนียวไว้พ่อ พร้อมปล่อยพ่อเออเราก็ตามด้วยสิ ปล่อยจริงแต่ขวาไม่เอาเลยนะ พ่อซ้ายบ้างค่ะพ่อ สวัสดีค่ะพี่แวว
รอบสิบหก
อาตมาค่ะบวกได้ไปแล้วหนึ่งสิบ
ใช่ไหม รอบสิบหก
ไม่ได้ กูแม่แม่ต้องแม่ต้องแม่ต้อง
เท่าไหร่นะ หกเท่าค่ะตอนนี้อยู่ที่เซตสองนะคะเซตแรกเราเก็บไปได้ค่ะ
อยู่อยู่ฝั่งเราอะ ถ้าสมมติเราชนะกูเล่น
อันนี้เป็นรอบหกสายล่างนะคะ
อ๋อชนะโคทิปเหรอ
เล่นกันสิบห้าแต้ม
ชนะกูพิษ
สองเซตสองในสาม สองในสามไม่มีดิวนะคะสองในสาม สวัสดีค่ะพี่
สายบนเราขึ้นไปกันตบกันหมดเลยเหลือพี่พี่ปีสายอาร์ต
ตั้งเออ รอบรองแล้วเหรอ
วีพีมีแปดสายยังไอแปดทีม
วีไอพี เท่าไหร่นะ เก้า เก้าหกว่า
ดีแล้ว ก็หนัก แล้วมาอยู่
สิบต่อหกค่ะสิบต่อหก
ที่ที่เราที่เราตีกันอ่ะ
อีกห้าแต้มอีกห้าแต้ม ให้ทำได้รับรับรับพ่อได้
ไม่ใช่
รับอยู่ตายแล้ว
อ๋อที่น่าสวยอ่ะที่
เจ็ดต่อสิบค่ะเจ็ดต่อสิบนะคะ
สวยจะเป็นผู้หญิงคนล่ำผู้ชายอ่ะ
เราเริ่มไล่ขยับขึ้นมาหนึ่งแต้มค่ะ
การเข้าไหม
เราต้องการเซตนี้นะคะเพื่อเข้าต่อรอบแปดนะคะ
ดีมากเราอยู่เกาะกลุ่มกันไว้นะสายล่างเรา
เจอเฟิร์นพาว
เหรอ
เอ้ามันต้องเจอกันเองอยู่แล้วแหละตอนเนี้ยมันเหมือนมี
เจอเฟิร์นพาวไม่เท่าไหร่อีเอิร์ธเจ็บดีสิ
พีจีเข้าไปเกือบหมดเลยอ่ะ
คิดว่าเฟิร์นเขาจะจี้ไข่วะ
ขาขาพลิกเหรอ
อ๋อเป็นตะคริววะ
เรื่องใหญ่แล้วตะคริวอะ
สิบ
ใช่
สิบสอง
เพราะตะคริวมันจะขึ้นตลอด
เล่นไม่เต็มที่
มันเล่นไม่ได้นะมันเมื่อกี้เขาขย่งตีแล้วเก
ขนาดลงมือเดียวอ่ะนะนางยังเป็นหรอ
สองมือ
อ๋อลงมือเออน่าเป็น
ลงลงเอ็นด้วยแล้วตกรอบไปแล้วหนึ่ง แต่ว่าก็ต้องตีกันเต็มที่ เอิร์ธก็เล่นดีเมื่อกี้ แม่งตบดีกว่าตอนไม่เป็นตะคริวอีก
สวยมากค่ะสวยมาก
นี่ถ้าเป็นตอนตีเกมนี้โดนด่านะพี่
ตอนนี้ฟื้นละ
เออ
ใส่ผู้หญิง
<laughs> ตอนนี้เราเอาหมด
โอ้ออกเยอะ
ตอนนี้ต้อง
อุ้ย
พ่อ
ตอนนี้ต้องเอาหมดอ่ะ
โอ้ โปรเจกต์
โอ้
โอ้ยคอมเอ้
ย
เอ้ยอยากเท่
ย ลังเลอะไรก่อน
เท่อยากข้างหน้าก็ได้แล้วแต่มันเลี้ยว เขาวิ่งไปคู่กันแล้ว
เก้าสิบสามค่ะเก้าสิบสามขอสองแต้มเพื่อปิดเซตเข้ารอบแปดนะคะ สิบสี่ต่อเก้าค่ะสิบสี่ต่อเก้า ขอหนึ่งแต้มเพื่อเข้ารอบแปดนะคะ จะชนะแล้วจะชนะแล้วเออนั่นก็เล่นเล่นหัวหัวไปสิเนี่ย แต้มเดียวจะปิดไม่ลงนี่จานนี่เลยนะ เราต้องการแค่หนึ่งแต้มนะ จะปิดได้หรือเปล่า เล่นดีๆก็ไม่น่ามีปัญหานะ เออคอมแม่งไม่ปิด
พ่อปิดเองพ่อปิดเอง
ปล่อยให้พ่อปิดแทนครับ
พ่อบอกจุกจิกดีนักปิด
เออพ่อขอ
อย่าให้ถึง
ซะเลย
ปิดพ่อขอปิด
มือ พ่อบอกอย่าให้ถึงมือ
เข้าสู่รอบแปดทีมแล้วนะคะ
คอมน่าจะดูแล้ว
เข้าสู่รอบแปดทีมแล้ว
คอมน่าจะดูแล้วว่ามือ
ไปต่อ
อ่าเขาเขาเขาเล่น
ว่ามือมือมือต่างเยอะ
แข็งว่า
เลิศค่ะ
หาพ่อให้ได้ถ้วยนะน้องคอม
เออเอาเอาถ้วยให้พ่อด้วยนะ
แข็งว่า
พ่ออยากได้ถ้วยนานแล้ว
แข็งว่าแข็งว่า
พ่อเอาถ้วยให้ได้ อีกแมตช์เดียว
พ่อต้องช่วยแตกแล้ว
แป๊บเดียว
อีกแมตช์เดียวจะได้ถ้วยแล้ว
แหละ
ต้องชนะ
ไม่ถามผมว่าไหวไหม
ต้องชนะนะ
ชนะอีกรอบก็ติดถ้วยแล้วนะ
น้องคอมมีน้องคอมดูแล
อ่าได้เดี๋ยวโอเค
พ่อแตะอย่างเดียวพอ
ติดถ้วยแล้ว
แต่ไม่เป็นเลยดิติดจะเล่นแรงไง
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะเราไปเจอกันรอบแปด
พอนี้เหรอ
เอา
อ่ะแข่งรถเลยเหรอคอมต่อเลยเหรอ
ลงเลยเหรอ
พี่กิฟ
พี่คิด
เอาให้ได้นะ
เชียร์ดังๆนะ
เชียร์
ที่บ้านเชียร์ ไม่กินพิซซ่าอย่างนี้นี่คงลำบาก
นี่
นะ
แม่งอยากชนะโจสักทีนึงอ่ะอยากชนะโจสักทีนึง
รอบเดียวว่า ติดถ้วย
เอาเอาเอาพี่คิดก็เหมือนกันแหละมึงว่าชนะ
อีกรอบนึงติดถ้วยแล้วพ่อ ไว้อีกรอบเดียวติดถ้วยแล้วค่ะ
เดโจอุลตร้า
น่า
ฮะ
ไม่ไม่นั่นหรอกพี่คนมันเล่นเบาเลยว่าตอนนี้
พ่อพยายามอย่าแทง
เพราะว่าเพราะว่าเล่น
ฮะ
พยายามอย่าแทง
เอาเอาตรงนี้อยู่
แต่แต่เคลียร์
นางมั่นใจว่านางเอาอยู่
อย่าไปแทงไกลมาก
แต่แต่เอา
เขาไม่อยู่แล้ว
แทงกลางๆ
พ่อแต่เอาให้คอมมันทุบให้เขายกให้คอมทุบ
ใช่
เขาหนักไง
เพราะว่าคอมมันเจ็บ
เราไม่ต้องยกไปหลัง เพราะเขาอยู่แล้ว
เพราะว่าถ้าพูดต่อไปว่าหนักใช่ไหมพ่อพ่อพยายามแต่
โลคอมเล่นดีๆก็เอาเราไม่อยู่
พยายามวางให้ให้คอมมันมันได้เล่น
นะ โลคอมถ้าเล่นดีๆเอาเราไม่อยู่
เพราะว่าเขาจู้จี้พ่อแน่
ตีแค่ข้ามอ่ะ
แต่เล่นกับคุณมีใช้พลังงานสูงมากเลย
ตีง่ายอยู่แล้วล่ะ
มันเหมือน
ไม่ต้องหวังว่าจะได้แต้มอ่ะตีแค่ข้าม
เคี่ยนกันไม่ต่ำกว่าสิบมาห้า แต่เมื่อกี้ก็เคี่ยนเยอะอยู่นะผมนั่งไล่
ก็เคี่ยนไปอยู่ที่เดิม
อันนี้อันนี้อะไรรอบแปดเนาะ
เคี่ยนดิกลัว ไม่กล้าเปลี่ยนทางเลยเลย
รอบแปดแล้วค่ะเมื่อกี้ติดรอบรอบแปด
เคี่ยนไปที่เดิมแล้วเขาเขางัดได้เขางัดดี มันต้องสังเกตไง
นี่เจอพี่โจนี่หว่าใช่ไหม
เออเจอกระเบน
มันต้องลองเหมือนเหมือนมันต้องลองว่า
ลองลอง test ดูว่าคนนี้รับยังไงคนนั้นรับไง
เจอใครเนี่ยเจอพี่โจ พี่โจกับน้องอะไรนะ
พี่นาคอยบอกแล้วกัน
เออ
ต้าปะ
ช่วงนั้นคือใช้แรงอย่างเดียวไม่ได้เอาความคิดอะไรมาหรอก
เอาสมองทิ้งไว้
รู้แต่ว่าลูกโด่งกูตบอย่างเดียว
โอชนะได้ก็โอเคแล้วเพราะว่าคู่เมื่อกี้จริงๆหนัก
ตบหนัก
จริงๆหนักทั้งคู่เลย
ผมว่าหนักกว่าคู่เสื้อดำเลย
หนักหนักกว่าจริงๆหนักทั้งคู่เลย
สายเปิดแล้ววันนี้
ก็ก็ยังว่าทำไมทำไม กล้องจะคิดเละขนาดนั้น
เขากลัว
เออ
เขากลัวอย่างนี้ เขาจะหลุดง่ายคนเสื้อคนที่มีหลุด
อันนี้เราไว้มุมเดียวกันนี่แหละ